ติดฟิล์มกรองแสง by ช่างเอก สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศติดตั้งฟิล์มกรองแสง หน้างานติดตั้งของเราวันนี้อยู่กันที่หมู่บ้านคาซ่าวิลล์ปิ่นเกล้าวงแหวน หลังนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกรุ่น Ultimate จะเป็นรุ่นที่ลูกค้านิยมติดมากที่สุดของทางร้านเราเลยค่ะ ชั้นหนึ่งลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความร้อน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดแสงส่องผ่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันรังสีอินฟราเรด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และป้องกันรังสี ยู วี สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในหลังติดตั้งฟิล์มเสร็จ ภาพมองเคลียร์ ใส ชัด สบายตา ไม่บดบังวิสัยทัศน์ในการมอง สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบให้บ้านทึบ ฟิล์มนาโนเซรามิกรุ่นนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ มืดนอก สว่างในให้ความเป็นส่วนตัวจากภายนอก ชั้นสอง ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความร้อนได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แสงส่องผ่านแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันรังสีอินฟราเรด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และป้องกันรังสี ยู วี สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ้านดูเย็นขึ้นทันทีหลังติดตั้งฟิล์มเสร็จ และยังช่วยกรองแสงลดแสงที่ส่องเข้ามาภายในตัวบ้าน ลดความร้อนได้ดีโดยที่ไม่ทำให้บ้านทึบ สว่างในและดำสนิทจากภายนอก
ประหยัดค่าไฟได้ง่ายๆ ด้วยการติดตั้งฟิล์มกรองแสง ทางเรายังมีบริการวัดพื้นที่ พร้อมประเมินราคา และเอาตัวอย่างจริงไปให้ลูกค้าดูหน้างานก่อนตัดสินใจติดตั้งด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มโทนดำ โทนประหลอด หรือฟิล์มใสกันร้อน ทางร้านของเราก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบ ลูกค้าชอบเป็นรุ่นไหนแบบไหน ทักมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมได้นะคะ งานเล็กงานใหญ่ทางเรายินดีให้บริการค่ะ